โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปประมาณ 2-3 วันนะทุกคน วันนี้นะครับผมก็กลับมากับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเล่น Blox Fruits กับคนดูนั่นเองนะทุกคนช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะสมองเนี่ยผมตันไปหมดแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและใครอยากเล่นกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาหาผมได้เลยนะเอาล่ะ ถ้าใครกดติดตามแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยดีกว่านะครับคนดู คลิปนี้นะครับ มันเป็นคลิปแบบชิลๆของช่องผมเลยแล้วกันนะ <laughs>
ชิวๆแล้วก็ได้
คือแบบชิลจัดเลยอ่ะ
ชิวๆทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เออใช่นะครับ คลิปนี้อาจจะแบบดูแบบเพลินๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำจริงอ่ะ
ครับ อ๋อและคนดูอย่าลืมเข้า Discord มานะผม Discord ของชื่อว่า
เออใช่ครับ
WIN KUNG นะครับ
ใครอยากเล่นกับผมนะครับ
อย่าลืมเข้ามา
Discord นะครับ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ
ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้เลยนะครับผมนะ
ใช่ครับ
สำหรับคน
เอ้ย
ดูที่ไม่รู้นะว่ามี Discord ด้วยนะครับผมนะ
เออ ถ้าใครไม่มีนะครับ ไปโหลดมาซะถ้าอยากเล่นนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็จะทำการพากย์เสียงเอานะทุกคน เนื่องจากผมกับน้องเนี่ยได้พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับทำให้คลิปมันดูแบบเหงาๆแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ และผมก็ได้ทำการลงดันกับน้องไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยทำการพากย์เสียงเอานะ มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูน้องสุ่มผลนะทุกคน
62,000 ไม่ติดอ่ะ
มันจะได้ผลอะไรนะครับคิซึเนะแน่นอนครับ 100%
เหลืออีก3 ชั่วโมง
ใช่ปะ
เหลือครึ่งชั่วโมงเหลือครึ่งชั่วโมง
โอ้โห มาเดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วค่อยแบบเปิดพร้อมกันนะ
โอเคครับ
เฮ้ย
นะครับ
โคตรดีเลยว่ะผลนี้อ่ะ
นะครับขอดูหน่อยครับพี่ชาย
มาเดี๋ยวรอน้องคนนี้เขาสุ่มก่อนนะ
เดี๋ยวนะโหยังขาดอีก2,000
โอ้โห
แป๊บนึง
มาเดี๋ยวมาดูผลพี่ พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
1 2 3นี่
สอง
ผมสุ่มได้ผลพระเฮ้ย
อุ้ย
เอาจัดอ่ะ ตึงเกิน <laughs> แต่ว่ามีถาวรล่ะ เก็บไว้ก็ได้นะ นี่นะครับ มีแต่คนอยากนะเฮ้ยใครสุ่มได้ผลน้ำแข็งเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ขอ สวย นี่นะครับสุ่มได้ผลพระโคตรตึง
มาแล้วครับเรามาดูกันว่า เรามาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไร
เอาเลยน้องสุ่มเลย สุ่มเลย คิสเน่แน่นอน 100% การันตี คิดปะ
โอ้โห
<laughs>
ได้แล้วครับ
สุ่มได้ผลอะไรน้อง
ได้แล้วครับ
โชว์ดิ โชว์ดิ <laughs> คิสเน่ปะ
นำด้วยตัวดีอ่ะ
ตามอยู่ฮะ
คิสเน่
นำด้วยตัวดี
อุ้ย
อะไร
นำด้วยตัวดี
มังกรหรือเสือน้อง
นำด้วยตัวดี ตัวดีมีก็แซมทำ
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิน้อง
ตอนนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย สุ่มได้ผล control เฮ้ย เอาจันอ่ะ
โอ้ผลดีมากๆเลย
โคตรตึงนะครับน้องเขาสุ่มได้ผลแรนะครับ
ฮะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงสัมภาษณ์
สัมภา
FC นะครับ แนะนำตัวกันหน่อยนะครับ เอาใครก่อนดี
เริ่มจากคนไหน
เอาเองก่อนก็ได้ แนะนำตัวเลย
ได้ครับ สวัสดีครับผมชื่ออาร์มครับผมเป็นแอดมินใน Discord ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าผมเป็นแอดมินใน Discord นะผมใครที่ยังไม่ได้เคยเข้า Discord เข้ามาได้นะผมนะในใต้คลิปเลยนะครับผมนะ
อืม อ่าฮะ โคตรตึงนะครับ คนต่อมานะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อโอชิครับ
<laughs>
เป็นเพื่อนกับอาร์มครับอยากเล่นกับอาร์มครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคนะครับ อันนี้เป็นน้องเข้ามาใหม่นะทุกคน โอเค ทุกคนเราจะไปล่าเจ้าทะเลกันนะครับ พร้อมไหมทุกคน
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอเค ไปกันโลด โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาล่าเจ้าทะเลกับน้องๆแล้วนะครับ มาดูซิว่ามันจะเกิดหรือเปล่า อันนี้เรืออะไรเนี่ย เรือเติมปะ ใช่ปะ
ใช่ครับเรือเติมเป็นเรือเอสแต่เขา
เติมครับ
remodel ใหม่
อ๋อ เฮียอย่างสวยบินได้ด้วยนะ โคตรเท่เลยว่ะ
ที่ผมจำได้คือผมจำตรงที่ตรงด้านหลังที่มันเป็นไอ
อ๋อ
โถโมที่ติดด้านหลัง มันคือในเรือเอสอันโนมันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกัน
อ๋อ
เรือ
เรืออย่างเฟี้ยวอ่ะ
เรือมันเป็น อะไรอะอนิเมะเซนไตอะไรนะลูก
คนส่วนใหญ่เวลาเขาล่าเจ้าเขาจะล่าแถวๆที่แบบเกาะหนวดดำมากกว่าส่วนใหญ่
เออใช่ แต่มันก็มีโอกาสเกิดได้หมดหรือเปล่า
มันก็เกิดได้ทุกที่ครับขอแค่มันพื้นที่มันกว้างๆก็พอ
ใช่ ใช่ ถ้าแบบอยู่ติดเกาะอะไรแบบนี้น่าจะไม่เกิดนะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมเซิร์ฟมันดู ping จังวะ
มันต้องการ
<laughs>
ผมก็ว่างั้นเหมือนกัน
เรืออย่างเท่อะเออ
อาร์มขับเรือแทนดีแป๊บนึงอาร์มขับเรือแทนดี
ไปไปไปขับ
โอเค เปิดภาพแป๊บ
ขับดีๆนะระวังชนนะ
มันจะ
<laughs>
อันนี้อยู่ก่อนไหนนะอ๋อ
ขี่ไปเรื่อยๆเลยปะ
ครับ ขี่ไปเรื่อยไปแล้วไปหาลงที่จอด
ถ้าแบบไม่เกิดเนี่ยโอ้โห งอมอ่ะบอกเลยเหมือนวันนั้นน่ะ คือผมล่ากับน้องคนนี้นะทุกคน เองชื่ออะไรนะ อาร์มใช่ปะ
ใช่ครับผมชื่ออาร์ม
เออใช่ใช่ผมล่ากับน้องคนนี้นะ คือแม่งไม่เกิดเลยอ่ะ ล่าแบบเกือบชั่วโมงอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าถึงไหมเฮ้ย นี่ไงน้อง เฮ้ย เจ้าทะเลเกิดแล้วน้อง
พูดยังไม่ทัน ยังพูดไม่ทันจบเลย
พี่แบบ เออ พี่แบบกำลังนั่งบ่นเลย แม่งเกิดเฉยเลยโคตรดีอ่ะ เอ้ย เอาจัดเลยน้องๆจัดจัดจัด
เดียวตัวตีเดียวตัวตีเดียวตัวตีเดียวตัว
จังหวะนี้ต้องได้ที่เสกหนวดดำใช่ปะ <laughs> ขอเถอะ
ใช่เลย
ผมพี่ไม่ผมเป็น
เฮ้ยสองตัว เฮ้ย
สองตัวเลย
เฮ้ย
บอกแล้วมากับผมดวงมัน
โอกาส
เอาว่ะ
เอาเรียบร้อย
โอกาสสองตัวไม่เคยเจอง่ายๆนะ
เออจริงบางทีจะเจอตัวเดียวถ้าแบบสามตัวเนี่ยคือโอ้โหคือน้อยมาก
อันนี้เป็นอันนี้เจออันนี้เจอสองตัวเป็นครั้งที่สองอะผมนะเพราะว่าครั้งแรกผมก็เคยเจอ
เออใช่ใช่ โอ้โหขนตูดลุกเลย
นี่ว่าผมทำ
อาร์ม
damage อะ
เยี่ยเดี๋ยวเอาคนละตัวนะ
ให้ตีกันทีละตัวก่อนตีให้ตายให้ตัวใดตัวหนึ่งตายก่อนก็ได้
เออ ตัวไหนจะตายก่อน
ก็ได้
ตัวนู้นปะหรือตัวนี้
ครับ
ตัวนู้นตัวนู้น
เดี๋ยวผมขอทำ
ตัวที่มันเกิดตอนแรก
เดี๋ยวผมขอทำ damage ตัวนี้ก่อน อ่ะ
เชื่อป่ะตอนแรกพี่คิดว่ามันเกิดตัวเดียวนะ
อืม
พี่ไม่เห็นเหรอ เอ้า มันจะมุดน้ำทำไมวะเนี่ย
โอเค
เย้ดวงดีจัดเลยได้2ตัวจังหวะนี้ต้องมาเป็นแล้วว่าที่เสกหนวดดำอ่ะ
อันนี้คือ
วันนี้นะครับผมก็คิดว่าเป็นคลิปที่สนุกที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาแล้วนะทุกคน ปกติเนี่ยผมก็จะทำคลิปคนเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยมีน้อง FC มาเล่นด้วยนะครับทำให้ผมมีเพื่อนเล่นก็ทำให้คลิปนี้สนุกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเปล่านะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยล่ะ บายครับผม